นิทาน สามดี อนิเมชั่นเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผีลุงนวย ในตอนเช้าที่บ้านไซสูง หลังจากที่ลุงนวยเสียชีวิตไปเมื่อสองเดือนก่อน เพนลูกสาวของลุงนวยก็มีความคิดที่จะตัดต้นไม้ที่อยู่ข้างบ้าน ซึ่งต้นไม้เหล่านี้ลุงนวยเป็นคนปลูกเอาไว้เพื่อให้เป็นร่มเงา
เราตัดต้นไม้พวกนี้ออกดีไหมคุณ
ก็ดีนะ ตัดออกจะได้ต่อเติมบ้านได้
จะเอาเงินไหนมาต่อเติมบ้าน
แค่พูดไว้ก่อน มีเงินนั่นแหละค่อยทำ แล้วคุณจะให้ใครมาตัดให้ล่ะ
ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวจะไปถามดูก่อนว่ามีใครรับจ้างตัดต้นไม้
ถ้างั้นคุณก็จัดการเลยนะ ผมไปทำงานก่อน
ค่ะคุณ ที่หมู่บ้านเรามีคนรับจ้างตัดต้นไม้หรือเปล่าต้อง
ไม่มีครับนะ แต่ก่อนมีอยู่ ตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ้าว ทำไมล่ะ
เลื่อยเขาพัง เขาก็เลยเลิกตัดไม้ครับ
แล้วจะไปหาใครมาตัดต้นไม้ออกจากข้างบ้านให้นะ
น้าเพนไปถามพี่ชัยที่บ้านโป่งงามดูสิครับ แกมีเลื่อยอยู่
ใช่ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือต้อง
ใช่ครับนะ ลองไปหาแกดู แกก็รับจ้างเหมือนกัน
ขอบใจนะต้อง เดี๋ยวนะจะลองไปถามดู
ครับนะ
ที่บ้านผู้ช่วยชัย ว่าไงครับพี่
น้องชัยว่างไหม พี่จ้างไปตัดต้นไม้ข้างบ้านให้หน่อยสิ
ว่างอยู่ครับ ว่าแต่ต้นไม้กี่ต้นครับ เยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะ สามสี่ต้นนี่แหละ
อ๋อครับ งั้นก็โอเค เดี๋ยวผมไปตัดให้
ขอบใจจ้ะ
ไปชวนไอ้ต้นไปด้วยดีกว่าผู้ใหญ่เพื่อน เอ็งว่างไหม ไปตัดไม้กับข้าหน่อยสิ เอ็งจะตัดไม้ไปทำอะไรเพื่อน เปล่าเปล่าข้าไม่ได้ทำอะไร พี่เพนที่อยู่บ้านไซสูง แกมาบอกให้ไปตัดต้นไม้ข้างบ้านแกออกให้ อ๋อ มีค่าเหนื่อยไหม มีสิ ไม่มีใครจะไป ว่าแต่เอ็งจะไปไหม ไปสิ ข้าว่างพอดี งั้นข้าไปเตรียมของก่อน เอ็งขับรถไปรับข้าที่บ้านนะ โอเคโอเค เวลาประมาณสิบโมงเช้าทั้งสองก็เดินทางไปที่บ้านไซสูง เมื่อมาถึงเพนก็บอกให้ทั้งสองคนรู้ว่าจะต้องตัดต้นไหนบ้าง
ตัดตามที่พี่บอกนะ ถ้าต้นไหนมันดูเกะกะก็ตัดออกเลย
ครับพี่
กินเที่ยงที่บ้านพี่นะ เดี๋ยวจะทำขนมจีนให้กิน
ครับพี่ ก่อนจะตัดต้องขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนไหมผู้ช่วย ไม่ต้องก็ได้มั้งก็เจ้าของบ้านเขาเป็นคนบอกให้ตัด งั้นก็ลงมือเลยถ้าเองเหนื่อยเดี๋ยวข้าเปลี่ยนโอเคเพื่อน ระวังอย่าให้ล้มไปทับบ้านนะเพื่อนเดี๋ยวได้ทำงานฟรีดีไม่ดีอาจจะเสียเงินด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องตัดไม้ข้าอยู่ในขั้นเซียน เซียนอะไรผู้ช่วยเอ็งดูซีรีส์จีนมากไปหรือเปล่า เออเออช่างเถอะข้าตัดไม้ดีกว่า ขณะที่ลุงสมนอนพักผ่อนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ก็ฝันไปว่า
เอ้า ไอ้นวย เอ็งตายแล้วไม่ใช่หรือ แล้วเอ็งมาหาข้าได้ยังไง
มาได้สิก็ข้าเป็นผี แย่แล้วเพื่อนสมหลานชายเองไปตัดต้นไม้ที่ข้าปลูกไว้เองไปบอกให้มันหยุดเดี๋ยวนี้เลยต้นไม้ที่ข้าปลูกข้าหวงนะโว้ย
ต้นไม้อยู่ที่ไหน
ต้นไม้ที่บ้านข้านั่นแหละเมื่อก่อนเองเคยเอาเปลไปผูกนอนเล่นจำได้ไหม
อ๋อ จำได้สิ เอ็งบอกว่าใครไปตัดนะ
ก็ไอ้ชัยหลานชายเองน่ะสิมันไปสองคนกับผู้ใหญ่ต้น
เอ้า แล้วใครมาบอกให้มันสองคนไปตัด
ก็ลูกสาวข้านั่นแหละมันก็รู้ว่าข้าไม่อยากให้ตัดพอข้าไม่อยู่มันก็จะตัดทิ้ง
ถ้างั้นทำไมเอ็งไม่ไปบอกลูกสาวของเอ็งว่าจะตัดต้นไม้
ลูกสาวข้ามันมีของดีติดตัวข้าเข้าฝันบอกมันไม่ได้อีกอย่างตอนนี้มันไม่ได้นอนข้าก็เลยมาเข้าฝันเอง ลุง ลุง คุยกันยังไม่จบลุงสมก็ตื่นขึ้นมาก่อนเมื่อได้ยินเสียงผู้ช่วยโดงเรียก ลุง ลุง ได้ที่นอนหลับสบายดีเลยนะครับ
ตรงนี้มันเย็นดีข้าเลยเอาเสื่อมาปูนอนแล้วเอ็งมาหาข้ามีอะไรหรือ
ไม่มีอะไรครับผมมาเล่นกับลุงเฉยๆ
อ๋อเอ็งมาขัดจังหวะข้ากำลังฝันพอดี
ลุงฟันอะไรครับ
ข้าฝันเห็นเพื่อนที่อยู่บ้านไซสูงในฝันมันบอกว่าผู้ช่วยชัยกับผู้ใหญ่ไปตัดต้นไม้ที่บ้านมัน
อ๋อลุงน่าจะฝันเป็นจริงนะตอนประมาณสิบโมงเช้าผมเห็นผู้ใหญ่ขับรถไปกับผู้ช่วยชัยบางทีอาจจะไปตัดไม้ก็ได้
เรื่องจริงหรือ
จริงครับลุง แล้วลุงสมก็โทรไปหาผู้ใหญ่ต้น
ผู้ใหญ่เอ็งอยู่ไหน
ผมอยู่บ้านไซสูงครับพ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรแล้วเอ็งไปทำอะไรที่บ้านไซสูง
ผมมารับจ้างตัดต้นไม้กับไอ้ชัยครับ ลุงสมได้ยินเช่นนั้นก็มั่นใจว่าสิ่งที่ฝันนั้นคือความจริง
หยุดเลยนะไม่ต้องตัดแล้ว
อ้าวทำไมล่ะครับเหลืออีกแค่สองต้นก็เสร็จแล้ว
เจ้าของบ้านเขามาเข้าฝันบอกพ่อว่าไม่ให้พวกเอ็งตัด
เจ้าของไหนพ่อนี่ก็เจ้าของบ้านแกจ้างให้มาตัดนะครับ
เจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปแล้วน่ะสิมันชื่อนวยเป็นพ่อของเจ้าของบ้านคนปัจจุบัน
งั้นก็แสดงว่าลุงนวยมาเข้าฝันบอกพ่อสิครับ
ใช่แล้วไม่ต้องตัดอีกนะเดี๋ยวจะเจอดีเอา
ครับพ่อ หลังจากวางสายต้นก็เล่าเรื่องที่ลุงสมบอกให้เพนกับชัยฟัง เรื่องก็เป็นอย่างนี้ครับพี่
งั้นก็ไม่ต้องตัดแล้ว
ถึงให้ตัดอีกผมก็ไม่กล้าตัดแล้วครับ
คิดค่าเหนื่อยเท่าไหร่น้องชัย
หกร้อยก็พอครับ
พี่ไม่มีเงินสดโอนได้ไหม
ได้ครับ รับเงินค่าจ้างแล้วทั้งสองก็จะเดินทางกลับแต่รถดันสตาร์ทไม่ติด รถเองเป็นอะไรเพื่อน ไม่รู้ว่ะน้ำมันก็มีอยู่นะ อย่าบอกนะว่าได้เงินมาหกร้อยแล้วต้องมาเสียเงินซ่อมรถแบบนั้นก็ซวยสิเพื่อนแต่ข้าคิดว่ารถข้าไม่น่าจะเสียนะ ถ้าไม่เสียแล้วทำไมมันไม่ติดล่ะ ข้าคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเราสองคนมาตัดต้นไม้ทำให้ผีลุงนวยไม่พอใจก็เลยทำให้รถไม่ติด เออก็เป็นไปได้นะข้าขนลุกเลยว่ะ เอ็งไปขอธูปกับพี่เพนมาหน่อยสิเดี๋ยวข้าจะลองขอขมาผีลุงนวยดู โอเคเพื่อน มีธูปหรือเปล่าพี่
มีมีจะเอากี่ดอก
ดอกเดียวครับ
จ้ะเดี๋ยวพี่เอามาให้
เมื่อได้ธูปมาต้นก็อธิษฐานเพื่อขอขมาวิญญาณ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมกับเพื่อนมาตัดต้นไม้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตถ้าทำผิดล่วงเกินสิ่งใดไปก็ขอขมาด้วยนะครับ ต้นพูดจบก็มีลมพัดมา เมื่อลองสตาร์ทดูอีกทีรถก็ติดได้อย่างง่ายดาย ติดแล้วผู้ช่วย ไม่น่าเชื่อจุดธูปบอกได้ผลจริงไปไปรีบกลับบ้าน เวลาประมาณหกโมงเย็นลุงสมก็มาหาผู้ใหญ่ต้น
คืนนี้ไปหาพ่อที่บ้านนะบอกไอ้ชัยด้วย
ไปทำไมครับ
ก็เรื่องที่พวกเองไปตัดต้นไม้นั่นแหละเดี๋ยวพ่อจะพาทำพิธีขอขมาผีไอ้นวย
ก่อนที่ผมจะกลับมาจากบ้านพี่เพนผมก็จุดธูปขอขมาวิญญาณลุงนวยแล้วนะครับ
ทำไมถึงได้จุด
รถสตาร์ทไม่ติดครับแต่พอจุดธูปบอกก็ติดเฉยเลย
อ๋อถึงอย่างนั้นก็เถอะเพื่อความสบายใจก็ต้องทำพิธีเหมือนเดิม
ครับพ่อ พอได้เวลาต้นกับชัยก็มาที่บ้านลุงสม
เดี๋ยวข้าจะทำพิธีเรียกวิญญาณมันมานะเองสองคนไม่ต้องกลัว
ครับพ่อครับลุง
โอมสหวิญญาณสาสเยนุพานังอหังโลเก ขอให้ดวงวิญญาณไอ้นวยเพื่อนข้าจงมาที่นี่ด้วยเถิด
พะพะผีผีลุงนวยมาแล้วลุง
ข้าเห็นแล้วไม่ต้องตกใจไป
เอ็งเรียกข้ามาทำไมเพื่อนสม
ข้าจะให้สองคนนี้ขอขมาวิญญาณเอง
อ๋อไม่เป็นไรหรอกข้าไม่โทษมันสองคนถ้าจะโทษก็ต้องโทษลูกสาวข้านั่นแหละที่มาบอกให้มันสองคนไปตัดต้นไม้ของข้าอีกอย่างข้าก็ได้เตือนมันสองคนไปแล้วด้วยการทำให้รถสตาร์ทไม่ติดแต่ถ้าคนที่ไปตัดต้นไม้ไม่ใช่ญาติพี่น้องเองข้าไม่ปล่อยพวกมันไว้แน่
ดีแล้วเพื่อนน้อยที่เอ็งไม่ถือโทษและไม่จองเวร เอ็งก็จะได้ไม่เป็นบาปไม่นานเอ็งจะต้องได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
ผมขอขมาลุงนวยนะครับที่ไปตัดต้นไม้ของลุงยกโทษให้ผมด้วยนะครับยกโทษให้ผมด้วยนะครับลุงนวย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ถ้าพวกเอ็งตัดจนหมดก็ไม่แน่นะข้าอาจจะโกรธก็ได้
ไอ้น้อยเอ็งอย่าพูดให้เขากลัวสิ
ข้าล้อเล่นนะงั้นข้าไปก่อนนะเพื่อนสม
โอเคขอบใจมากที่ไม่ถือสาหลานข้ากับลูกเขย
แล้ววิญญาณลุงนวยก็หายร่างไป
ดีนะที่ผีไอ้นวยมันเป็นเพื่อนข้าไม่งั้นเอ็งสองคนต้องเจอดีแน่
ไม่อยากจะคิดเลยครับลุง
ไม่มีอะไรแล้วกลับไปนอนเถอะ
ครับลุงครับพ่อ ขอขอบพระคุณที่รับชมจนจบนะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปขอขอบคุณและสวัสดีครับ